อ่ะวันนี้ชลบเราเข่งขัน ขยันขันแข็งตรวจตาโรงเรียนครับ เอาตัวนี้ไปก่อนครับ มืดตึ๊บโรงเรียนกันเลยครับ ทางหลังโรงเรียนครับโซนนี้ ตรวจตารักษาความสงบ
ต้องติด โซลาร์เซลล์โอ้เนาะโซลาร์เซลล์เนาะ
ครับผม เดี๋ยวงบ มาประมาณมากกันนั้นเนี่ยมาตรวจตารักษาความสงบครับขี่ม้าขี่กาวมาโรงเรียน มาหาเอาก็ได้ ทีมงานปกครองกับชลบมาอีกคือมันเนี่ยวันที่หนึ่ง มกราคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
หกสิบเก้า
ปีใหม่เฮา ฮะ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้าว่ะโอ้ยล้ำผิดตัวเนี่ย หกสิบเก้าครับล้ำผิดล้ำผิด ไปเบิ่งดูมันมียังบ่ นั่นละ ดูนะ แถวนี้ช่วงทางหลังโรงเรียนครับ บ้านพัก พาลง ครับผมมา โอ้ กับแก่ครับมีฮอดกับแก่ครับ นี่กำลังกำแพงโรงเรียน มา ปลอดภัยเงียบไม่มีขี้ยงขี้ยา เพราะเรามาบ่อย ครับผมปกครองกับชลบเฮา ทรส ห้องน้ำครับมาไม่มีบ่เนี่ย
อยู่นู่นครับธาตุเจดีย์
ครับผม เอาไปตรวจรอบไปข้างหน้าครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ